สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน สำหรับคลิปนี้ช่อง Power My Solar Cell นะครับ หลังจากเราติด กล้องวงจรปิดแล้ว ติดอุปกรณ์ solar cell แล้ว ติดปั๊มน้ำแล้ว ตอนนี้เราก็จะมีอีกตัวนะครับที่เราต้องใช้ก็คือ ความส่องสว่างนะครับ แสงส่องสว่างนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมา เลือกอุปกรณ์ที่ราคาไม่แพงนะครับ ใช้งาน อันนี้ผมได้สั่งเจ้าตัวสปอตไลท์ตัว ที่เขาติดกับตัวรถนะครับออฟโรด เวลาลุยป่านะครับ แล้วก็เป็นติดมอไซค์นี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ที่ผมเลือกตัวนี้มาก็เพราะว่ามันมี เงาสะท้อนที่โคมได้ดีนะครับ รุ่นนี้ ก็จะมีตรงกลางก็จะมีหลอดไฟ แอล อี ดี เป็นสี่เหลี่ยมนะครับจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ หลอดนะครับ แถวนึง แล้วก็อีกฝั่งก็เป็น สิบ หลอดนะครับ ตัวนี้ที่ผมเลือกมา พอ สิบ หลอดนะครับ แต่เรามองจริงๆ แสงสะท้อนจะเห็นเป็น สามสิบ หลอดนะครับ เห็นไหมครับ จะมีแถวล่างกับแถวบน เวลาเลือกซื้อให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็สะท้อนเหมือนเรามี หลอด แอล อี ดี ข้างละ สามสิบ หลอดก็เป็น หกสิบ หลอดแล้วนะครับนะครับ จริงๆแล้วแถวละ สิบ หลอดเองนะครับ ข้างนึง แล้วก็จะมีตัว แอล อี ดี ที่เป็นรอบๆด้วยนะครับ ตัวนี้เหมือนไฟฉายเรานะครับ ตัวนี้ ก็จะมีอ่ารอบๆอีกนะครับ ตัวนี้ก็เยอะอยู่นะครับผม ตัวนี้ผมไม่ได้มาขายเจ้าตัวนี้นะครับ คือผมสั่งมาใช้งานนะครับผม ไว้สำหรับส่งอ่าอย่างเราจะไปส่งตามทุ่งนาตามสวนตามอะไรก็ได้นะครับ โดยใช้ไฟ solar cell สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ทั้งคืนก็ไม่ไม่กี่วัตต์เอง ก็ถือว่าผมว่าประหยัดอยู่นะครับ เพราะว่าหลักการ แอล อี ดี คือประหยัดไฟนะครับ เดี๋ยวเราไป test กันว่าตัวนี้จะแรงแค่ไหนนะครับ ว่าส่องตาแตกหรือเปล่า อย่างที่เขาบอกมานะครับ ก็เป็นหลักการง่ายๆในการเลือกซื้อนะครับ ที่ผมแนะนำมาให้เพื่อนๆชาว solar cell ไว้ใช้นะครับ ของมันต้องมีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน test กันดีกว่า ผมก็ต่อไฟ test นะครับ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ ความสว่างก็โอเคเลยนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันว่ามันกินกระแสเท่าไหร่นะครับ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับ ของกระแส ดี ซี นะครับ ก็อยากรู้ว่ากินกี่วัตต์ก็คือเอา P เท่ากับ E คูณ I นะครับ ก็คือเอา ศูนย์จุดสามหก แอมป์ ไปคูณกับตัวโวลต์นะครับ ก็ ศูนย์จุดสามหก ไปคูณกับ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็จะเป็นวัตต์ออกมานะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เท่ากับ สี่จุดสาม วัตต์นะครับผม การกินไฟ สี่จุดสาม วัตต์ก็ใช้ได้นานนะครับ เทียบง่ายๆคือแบตเตอรี่เนี่ยเราใช้ไปชั่วโมงนึงใช้ไปอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับ สมมติแบตเตอรี่เรามีอยู่ สิบ แอมป์นะครับ ก็คือใช้ สิบ ชั่วโมงก็เท่ากับ สามจุดห้า แอมป์ครับ ก็คูณ สิบ ไป เราก็สามารถใช้แบตได้ทั้งคืนนะครับ อย่างถ้าเกิดเรามีแบตเตอรี่ สามสิบ แอมป์นะครับผม เราจะใช้หลอดนี้ได้ถึง สิบ หลอดนะครับ ต่อคืน คือคิดเวลา สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่จริงเราใช้ไม่ถึง สิบ ชั่วโมงนะครับ ความสว่างดีกว่าใช้พวกหลอดไส้นะครับ ตัวนั้นจะไม่ค่อยสว่างแล้วก็กินไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสว่างกัน นี่นะครับ ตาแตกเลยนะครับเนี่ย
Oh no!
ถือว่าพุ่งนะครับตัวนี้ มีมอเตอร์ไซค์มาพุ่งนะครับได้ไกล ก็ที่สวนที่นาก็หรือที่ที่ต้องการแสงสว่างมืดๆก็ถือว่าสว่างนะครับ รถมาหลบ ถือว่าโอเคครับผมสำหรับเจ้าสปอตไลท์ตัวเล็กนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามช่อง Power My Solar Cell ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป มานำเสนอเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ